ให้มึงจำไว้ บักประยุทธ์จันทร์โอชาตัวจริง ให้กูเป็นที่ปรึกษาไอ้โคตรแม่มึงไอ้ตัวปลอมไอ้ยัดแม่มึง
ต่อไปนะครับเรามาดูถนนภายในสกลนครของเรานะครับ และทีนี้ผมจะมีการแชร์ไปที่ใดที่หนึ่งก็คือคนสกลนครโดยตรงแล้วก็ ในช่อง YouTube ของทางด้าน มันมีช่องกฐินคืนถิ่นครับ เตรียมคอยฟังเลยนะครับผมจะออกไปหมดแล้วเนี่ยออกไปหมดเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องของใน ของการที่ว่า ถนน การที่เราจะถมไม่ใช่ทำถนนเนี่ย เราจะทำทำไม สมัยเด็ก ยิ่งตัดยิ่งยาวยิ่งต่อยิ่งสั้นใช่ไหมนะยิ่งตัดยิ่งยาวก็คืออะไรครับถนน ยิ่งต่อยิ่งสั้นก็คือบุหรี่นะขออนุญาตจุดบุหรี่ก่อน หนึ่งการที่เราจะทำถนนคืออะไร โดนร้องเรียนน้ำท่วมขัง การสัญจรไปมา รถเยอะใช่ไหมสาเหตุใช่ไหม ขึ้นมาอัตโนมัตินั่นแหละในสิ่งที่เราจะต้องทำทีนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ศาลา เราจะทำตรงจุดไหน รถโดยสารมีไหมไม่มี สามล้อเข้ามากี่เครื่อง บอกว่าเป็นนายหน้าเอกพาณิชย์ไม่ใช่ครับ นี่คือเป็นการจะชะลอ อะไรครับ สามล้อเครื่องเอกพาณิชย์อธิพงษ์มอเตอร์ทำขึ้นมาเพื่อ การเกษตรนะครับ การเกษตรนะ เพื่อที่จะชะลอความเร็วของรถแต่ไฟท้ายมันมักขาดชอบขาด แล้วก็ต้องต่อในระบบที่ มันดีกว่าก็คือแยกแบตเตอรี่ ใช่ไหมใช่ไหมครับการที่เราจะเป็นช่าง เราเรียนจบช่างกลคืออะไรนักเรียนช่างกลที่อยู่สกลนคร กูงงกับมัน เมื่อเราเป็นช่าง เราต้องเก่งเขาเรียกเราต้องเก่งทางด้านดัดแปลงก็ช่างคุณครับผมไม่ได้สนใจ คุณจะมาจากไหนเก่งมาจากไหนผมไม่เคยกลัว มนุษย์หน้าไหนก็ช่าง ผมเรียนมาจน บักหัวควาย บักนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันยัดแม่มึง
ให้มึงจำไว้ บักประยุทธ์จันทร์โอชาตัวจริง ให้กูเป็นที่ปรึกษาไอ้โคตรแม่มึงไอ้ตัวปลอมไอ้ยัดแม่มึง
ปิดกล้องไว้แล้วครับใช่ครับคนไหนที่ว่าบริหารบ่ได้ บอกมากไม่เสียงบ่บอกมากครับ แต่อยู่จังสี่ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูถนนภายในสกลนครของเรานะครับ และทีนี้ผมจะมีการแชร์ไปที่ใดที่หนึ่งก็คือคนสกลนครโดยตรงแล้วก็ ในช่อง YouTube ของทางด้าน มันมีช่องกฐินคืนถิ่นครับ เตรียมคอยฟังเลยนะครับ